พามาร้านบุฟเฟ่สายเกาหลี บุฟเฟ่ Hotpokki ร้าน Hotpokki เข้ามาก็สะดุดเลย มีของทอดให้เลือกเยอะแยะอะไรขนาดนี้ ไม่พลาดต้องตักแล้ว มีทั้งเนื้อหมู เนื้อไก่ Hotpokki และผักตั้งหลายอย่าง หรือจะมาม่าเกาหลีก็มีให้หยิบได้ไม่อั้น จับแชร์ร้านนี้บอกเลย ตักแล้วต้องตักอีกเพราะมันอร่อยมาก มาถึงเราก็ตักหมูแล้วก็ผักที่เราต้องการ เครื่องเคียงจุกๆของทอดโอเด้งก็ตักไปเลยสิครับ มาถึงซุปของทางร้านนะครับ จะตักเองหรือว่าจะตักตามสูตรที่เขามีให้ก็ได้เลยนะครับ ชอบอันไหนใส่อันนั้น ถ้ายังงงอยู่ขอคำแนะนำจากน้องพนักงานได้เลย ปรุงไปปรุงมายังไงก็อร่อยถูกปากแน่นอน ของครบเครื่องแน่น สายเกาหลีต้องมาแล้ว น้ำซุปร้อนๆ ซูตต๊อกป๊อกกีอีกสักหน่อย มาถึงขนมหวานนะครับ เขาก็จะมีที่ทำแพนเค้กให้ด้วยหมี่น้อยก็มา ราดนมฉ่ำๆกินแล้วก็ฟิน ยังไม่หมดอีกกินซุปเสร็จสามารถทำข้าวผัดต่อได้อีก แจ้งพนักงานให้เปลี่ยนหม้อเพื่อที่จะทำข้าวผัดเกาหลีไปเลยสิครับ จะสูตรของทางร้านหรือสูตรคิดเอง เราก็เลือกได้ตามใจชอบเลยครับ เครื่องเคียงก็ใส่ไปจุกๆไปเลย มาถึงก็ลงมือผัดกันเลยสิครับ ใครอยากเพิ่มอะไรก็สามารถเพิ่มเนื้อหรือเพิ่มผักเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ของกินเยอะคุ้มราคาสายเกาหลีต้องร้านนี้ ร้าน Hotpokki ร้านเปิดใหม่สาขาศรีนครินทร์ตรงข้ามซีคอนสแควร์เลยครับ มาลองกันนะครับ